เรื่องค่ารักษาพยาบาลคุณหมอไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ แต่ว่ายังไงคุณหมอต้องรักษากะทิ
ไม่เป็นไรใช่ไหม เอ้าปาล์ม
อีกหน่อยอะถ้าเราสองคนมีลูกอะพี่อยากตั้งชื่อลูกว่าอะไรดี
อืม ปาล์มชอบกินของหวาน ส่วนพี่ชอบดื่มน้ำมะพร้าว กะทิดีไหม เพราะว่ากะทิเนี่ยสามารถใช้ได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายเลยนะ
กะทิเหรอ ก็ดีนะ ชื่อน่ารักมากเลย
ทิ
เอ่อคุณแม่น้องกะทิสบายใจได้เลยนะครับ พวกเราจะทำเต็มความสามารถเลยครับ
เออ กะทิคือลูกปาล์มเหรอ ปาล์ม ในนี้มีเงินอยู่แสนหนึ่ง ปาล์มเอาไปใช้ก่อนนะ รหัสก็คือปีเกิดของเราเองอะแล้วถ้าปาล์มไม่พอปาล์มบอกเราได้เลยนะ
ไม่ต้องหรอก ฉันมีเงินอยู่อะ
เอา ปาล์ม คิดไม่ถึงว่าหลังจากที่เลิกกัน ตอนนี้ ปาล์มจะต้องลำบากเลี้ยงลูกคนเดียว
พี่คะเช็คบิลเลยค่ะ ส่วนอาหารบนโต๊ะเนี่ยรบกวนห่อกลับให้ด้วยนะคะ
ครับปาล์ม บนโต๊ะพวกนี้ เป็นอาหารที่กินเหลือไปแล้วนะ ปาล์มยังจะห่อกลับอีกเหรอ เมื่อก่อนตอนที่เราคบกันน่ะ ก็ไม่เห็นปาล์มจะประหยัดขนาดนี้นี่ ทำไมอะปาล์มสามีปาล์มเขาไม่ดีกับปาล์มเหรอ
เดี๋ยวนะ นี่นายพูดอะไรของนายเนี่ย ฉันไม่มีสามี แล้วอาหารบนโต๊ะเนี่ย ฉันก็จะห่อกลับไปให้ลูก
ไม่มีสามี เออ ช่างเถอะ แต่ อย่าห่อกลับเลยนะของมันไม่น่ากินแล้วอะแล้ว ลูกปาล์มก็ไม่สบายอยู่ด้วยแกยังเด็กอยู่เลยนะ
ไม่เด็กแล้วค่ะ สองขวบแล้ว ยังไงก็กินได้ พี่คะรบกวนห่อกลับให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูไปจ่ายตังค์รอ
ปาล์ม สองขวบงั้นเหรอ เราเลิกกันก็สองปีกว่าพอดี หรือว่า นั่นจะเป็นลูกชายของฉัน ชื่อก็ใช่นี่
โอเคค่ะหมอ เดี๋ยวหนูจะรีบไปรับกะทิให้ไวที่สุดนะคะ ค่ะ
ปาล์ม สรุปว่า กะทิป่วยเป็นอะไรอ่ะ อาการหนักไหม
ทำไมฉันเจอเธอทุกที่เลยเนี่ย อย่าบอกนะว่า เธอสะกดรอยตามฉันอะ
อ๋อเปล่าพอดีเราเพิ่งย้ายมาพักแถวนี้อ่ะ แล้วนี่ทำไมสีหน้าดูไม่ดีเลยอ่ะ นี่อย่าบอกนะว่าน้ำตาลในเลือดต่ำอีกแล้วใช่ไหมงั้นเอางี้ เดี๋ยวเราไปรับกะทิแทนปาล์มเองนะนะปาล์มนะ
ไม่ต้องมายุ่ง ไม่ได้เกี่ยวกับเธอ
ปาล์มปาล์ม ปาล์ม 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 ฟื้นแล้วเหรอ
ที่ไหนเนี่ย
อ๋อ ที่นี่ห้องฉันเองอ่ะ ก็เมื่อกี้อยู่ๆเธอก็เป็นลมไปเลยอ่ะ เราก็เลยพามาพักที่ห้องเราก่อนอ่ะอ๋อ นี่เราเตรียมน้ำแดงไว้ด้วย ดื่มก่อนสิ
ไม่เป็นไรอ่ะ เดี๋ยวฉันจะต้องรีบกลับไปรับกะทิต่อ
อ๋อ ปาล์มไปสภาพนี้เดี๋ยวลูกปาล์มเห็นก็คงไม่สบายใจหรอก ดูสิหน้าซีดแล้วก็ ผมยุ่งไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพอหวีก็ดีแล้วแหละ ฉันต้องมารับลูกก่อนนะ
เอางั้น เดี๋ยวเราไปด้วยนะ เพราะยังไงอ่ะ กะทิก็ลูกเราเหมือนกัน
ใครบอกว่าเป็นลูกของเธอ
นี่ปาล์ม ปาล์มจะทำแบบนี้ตลอดไปไม่ได้นะปาล์ม ตอนนั้นที่เราเลิกกันอ่ะ ปาล์มก็ไม่พูดแล้วก็ไม่อธิบายสักคำ พอตอนนี้มีลูกแล้วอ่ะ ก็คิดว่าจะปิดบังอีกงั้นเหรอ
ก็บอกไปแล้วนี่ไงว่ามันไม่ใช่ลูกนายอ่ะ นายเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ปะ แล้วก็ไม่ต้องตามมาอีกนะ
ปะ ปาล์ม
ป๊อปนายมาได้ไงเนี่ย
ปาล์ม ถึงแม้ว่ากะทิจะไม่ใช่ลูกของฉันน่ะ แต่ไม่เป็นไรเลยนะ ฉันสัญญา สัญญาว่าจะดูแลแล้วก็รักกะทิเหมือนลูกแท้ๆเลยอ่ะนะปาล์มนะ เราดีกันนะ
ดีกันเหรอ ไม่ดีมั้ง
ปาล์มเธอเชื่อเราสิ กะทิยังเด็กอยู่เลยอ่ะ ถ้าแกไม่มีพ่อ โตไป แกจะมีปมก็ได้นะปาล์ม งั้นเอางี้ดีไหมให้กะทิเนี่ย มาใช้นามสกุลเดียวกับฉัน หรือว่าถ้าเธอไม่โอเคอ่ะ ให้ฉันไปเป็นนามสกุลเดียวกับลูกก็ได้นะปาล์มนะ ขอร้อง
กะทิ ทำอะไรเนี่ยลูก
อ่า อ่าคนที่ชื่อกะทิคือ หมา
ใช่ กะทิ ลูกเธอไง
อ่าอ่า
เรียกพ่อสิลูก
อ่าไม่ เออเออไม่คิดว่าจะเป็นหมานี่
กะทินั่นไงพ่อ